ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวไปเที่ยว อ๋อนี่แหละที่นี่เตอร์
กี่ทำไมกี่
เอาตัวเลขป้าไง ตัวเลขด้วย
ตอนเมื่อกี้มิกกี้ใช้แพมเพิร์สลาด <laughs> ไม่ใช่ลาดรีด
กาดแหลกแขนอยู่
ตอนเมื่อกี้มิกกี้ใช้แพมเพิร์สมารีด
ขึ้นมาอีก นะตรงเนี้ยพอแล้วโอ้ยเมื่อกี้ก็ได้แล้วจะไปทำให้มันยับอีก โอ้ย อย่า ไม่เจอ
แม่รีดผ้ามารีด
จุ่มเท้าเหม็นอ่ะ
ใช่ที่ จากเมื่อกี้มาตรงนี้ มีคนจะแย่งรีด
คือมิกกี้นี่แหละจะแย่ง
คอปเตอร์ มิกกี้มารีดก่อนเนี่ย
เดินเป็นคนตำไปนะ ตำมา เอาขี้เอาถุงเท้าเอง ถุงเท้าเองอ่ะ อีกมือ
กิไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังได้รีดกิ
<laughs>
รีดรองเท้า รองเท้าที่โทรศัพท์มันดูยาวนะ
ถุงเท้าเหม็นเนี่ย ก็อยาก
คอปเตอร์ คนแย่งกิรีด
ไม่ได้แย่งจริงแหละไม่แย่งจริง เอาวันนี้กว่าเป็นเปิดมารีด
เฮ้ย เฮ้ย บอกแล้วตอนนั้นกี่ใช้แพมเพิร์สมารีดบอกแล้ว จะใช้แพมเพิร์สรีดหรือว่าจะรีดแพมเพิร์ส
รีดเป็นเปิด
รีดไปเพื่อ ไม่ได้ใช้ต่อ โอ้
ไอ้ก็รีดนะ
เฮ้ย ไอ้เนี่ยอะไรเนี่ย
รีดแล้วหรือเปล่า
มีฉี่ปะเนี่ยฮะ
ไม่จี
โอเคไม่มี
ว่าจีอ่ะ
โอ้มีด้วย มีด้วยเปล่าไม่รู้ แกเอาอีกดิ หัวเราะอีกดิ ฉี่
แกเอานี้ไป
หัวเราะอะไรเนี่ย
แกเอาไปรีดเลยก็เทนี้
พี่ดีด้วย
เอาโทรศัพท์
แย่ ดูสับแม่แล้วด้วย
อันนี้ว่าลูกจะบอกแต่แม่เล็กไปเลย
เอามารีดด้วย
ไม่ได้ใช้โทรศัพท์แม่รีด
เฮ้ยเฮ้ย เอาปุ้ย
เขียนกอไก่อ่ะ เนี่ยเขียนกอไก่
รีดผ้าก็ได้ นี่ยังรีดผ้าอยู่
นี่จะเอา
เต้ายังรีดผ้า
นี่จะเสียบปลั๊กก่อนจะเสียบปลั๊กก่อน แกจะเสียบปลั๊กเพราะว่าจะรีดจะเสียบปลั๊ก นี่เสียบปลั๊กและรีดเลย
เขียน
แต่เมื่อกี้จะรีดจะเสียบปลั๊กด้วย
ไก่
แต่เมื่อกี้จะเสียบปลั๊กแล้วก็รีด
นี่มาดูคนแย่ง
เจะเสียบปลั๊กแล้วเจะเสียบปลั๊กแล้วมันยืดได้แล้ว
คนเล่ไม่ดี
เสียบปลั๊กแล้ว
ดูเสียบ ดูเสียบ เนี่ยนะ เสียบเกม เดี๋ยวเล่นเกมเลยเฮ้ย เฮ้ย เอาดิ
เฮ้ยอย่าเล่นเดี๋ยวที่ชาร์จ เดี๋ยวที่เสียบมันเป็นหมดเสียบแล้วพี่แกนพี่แกนที่ก็เสียบแล้วเนี่ย
ฮะ อะไร อะไรเดี๋ยวที่อันนี้มันแบตหมดแล้ว
อันนี้มัน เสียบแล้ว พี่แกนที่เสียบแล้ว
โอ้
อันนี้ที่ทำงาน
เอ้ยเจเจ
จะเจ็บปลั๊กแล้ว
อืม
จะเจ็บปลั๊กอยู่
เรียบไหมล่ะ
นี่จะเจ็บ
ที่เรียบไหม
จะเจ็บปลั๊กแต่มันไม่เรียบ
เด็กๆเสื้อผ้าเรียบยัง
เสียบอะไรโอ้
อะไรเจ็บเจ็บ
นั่นมันเสียบไม่ได้เสียบปลั๊กนั่นมันเสียบเกม
โอ้ยไหนปลั๊กอะ
ปลั๊กนู่นไปอยู่นู่นนู่น ทำอะไร นี่มันของโรงเรียนพี่นักกิ
ใช่
เอามาทำไม
เอาต้นตาเล่นไงได้แล้วเอาไป
เตอร์ไม่ทำการบ้านใช่ไหมตกลงอ่ะ
เอาต้นตาเล่นไง ตอนนี้เสร็จ
โอ้
ไม่จะปิดไฟแล้วนะ
ตอนนี้เสร็จแล้วป๋า
เล่นดนตรีเล่นดนตรี
พี่แคนพาน้องออกไปแปรงฟัน
ปัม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 
พี่แคน